สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro ตอรอตาโร กิ้งกุ้ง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 กิ้ง เออโอเค มีคนมาส่งพลังงานบวกกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ก็พลังงานคลิปนี้เป็น energy ของชาวราศีเมถุน และคณะจันทร์ดาวศุกร์เมถุนนะคะ มาดูคลิปนี้กัน แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ต้อนรับทั้งผู้ติดตามใหม่ แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะคะ ที่สนับสนุนติดตาม support พวกไข่มาตลอดทั้ง แล้วก็เออตอนนี้ก็คือรักเอเดนมากกว่าไข่แล้วขอบคุณมากๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทีนี้มาดูพลังงานกันนะ ก็เปิดใจให้กว้างพลังงานเป็น energy ของเมถุนรวมๆตรงนี้ เป็น random ของเมถุนนะคะ ในช่วงคลิปเดือนตุลาคม ถ้าใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด พลังงานตรงส่วนตัวจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานรวมของหลายๆท่านมากๆ เปิดใจให้กว้างนะ ทีนี้มาดูพลังงานกันซิไม่เสียเวลาพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุน ความรักชาวเมถุนในช่วงเดือนตุลาคมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างชาวเมถุนขอดูหน่อย ความสัมพันธ์ของชาวเมถุน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะคะ พลังโอมพลังงานมีไพ่ deception กับมีไพ่ codependency พลังงานตรงนี้ energy ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของเอ่อ energy ลักษณะแบบว่า อะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น หรืออีกอะไรอะไรบางอย่างที่มีความซ่อนในเรื่องของความรู้สึก หรือมีพลังงานรักของบางท่านตรงนี้ที่มีในเรื่องของการที่ว่าบางคนมีสถานการณ์แบบเช่น การกระทำ เขาเรียกว่าการกระทำ ต่อหน้ากับลับหลังเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะคะ ซึ่งต้องมาดูพลังงานในไพ่รวมกันว่าพลังงาน energy จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานตอนนี้มี energy ของต้องบอกว่ามันเป็นเมถุนบางท่านตรงนี้ที่เอ่อมีพลังงานที่รู้สึกว่า addict กับใครมากๆด้วยอยู่ตรงนี้ อืมนะคะ หรือเป็นพลังงานที่มีค่อนข้าง energy ลักษณะ แฝงลักษณะแบบว่า deep บางอย่างอยู่ตรงนี้มากๆด้วย ทีนี้ขอมาดูพลังงาน energy ไพ่รวมหน่อยสิว่าความรักความสัมพันธ์ของ energy ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนในคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนตุลาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูไพ่หน่อยนะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูไพ่หน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน อืม อืม อ้าว อืม โอเค พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนนะคะ ไพ่ใบแรกมี energy ที่เป็น แปดดาบค่ะ แปดดาบคือต้องบอกว่ามันเป็นในสถานการณ์ที่บางทีอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาตรงนี้ที่ ชาวเมถุนอาจจะมีสถานการณ์รักที่บางทีอึดอัด หรืออีกในหนึ่งคือไม่สามารถทำอะไรได้มากในเรื่องของความสัมพันธ์ อืม หรือบางทีมีพลังงานหรือช่วงเวลาสถานการณ์ที่แบบว่าบางทีเอ่อ ทำให้เหมือนคล้ายๆกับ เป็นความรู้สึกแบบที่ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะ action อย่างไรอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็เป็นพลังงานของความรู้สึกที่มีบางคนตรงนี้มีในเรื่องของการรอคอยแน่นอน เพราะพลังงานมีสามไม้เท้า เป็นเมถุนตรงนี้ที่มีการรอรักทางไกล รอคนไกล หรือรอคนที่อยู่ไกล อย่างเช่นอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วย อืม นะคะ มีพลังงานของการรอคอยอยู่ตรงนี้สูงมากๆแล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy ในลักษณะที่มีไพ่สิบเหรียญด้วย คือก็ต้องบอกว่าพลังงานของเมถุนบางท่านมีในเรื่องของที่เกี่ยวกับพลังงานครอบครัวด้วยอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าอย่างเช่นคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ อืม หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวได้ พลังงานตรงนี้มีลักษณะของ energy นี้ด้วย คิงถือไม้เท้า คือมันคือพลังงานของคนที่แบบว่าไพ่มันมีพลังงานลักษณะที่ไพ่คนหนึ่งใบตรงนี้กับไพ่พลังงานประกอบตรงนี้เนี่ย energy ของวันนี้มีพวกพลังงาน energy ที่แบบว่าเป็นวัยแบบเอ่อเลขสามเลขสี่อัพขึ้นไป อยู่ตรงนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้มีคนที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ คือชาวเมษสิงห์ธนู อืม เป็นชาวเมถุนที่เกี่ยวกับชาวเมษสิงห์ธนูได้อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน แล้วก็เอ่อต้องบอกว่า คือ ถ้าใครตรงนี้ที่ดีลกับพลังงานพวกคนในลักษณะแบบคิงถือ ไม้เท้าเนี่ย มันจะเป็น energy ที่ต้องการจะสื่อว่า ไพ่นี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะเอ่อ จริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี หรือว่าคุณเกี่ยวข้องกับคนที่มีจิตใจที่ดี แต่ทีนี้คือพลังงานนี้ลักษณะเนี้ย เอ่อมันจะเป็นอะไรที่พลังงานยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของการสานสัมพันธ์ พลังงานตรงนี้ energy ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ และสิ่งสำคัญคือพลังงานตรงนี้คนคนในพลังงาน energy นี้ด้วยด้วยอิทธิพลของไพ่ที่เป็นถือไม้เท้าอยู่ตรงนี้ด้วย ราชาถือไม้เท้าจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามี passion หรืออะไรบางอย่างในเรื่องของงาน หรือในเรื่องของชีวิตในด้านอื่นๆด้วย หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น energy ที่แบบไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องแบบว่าคาดหวังหรือว่าแบบรู้สึกว่า เอ่อจริงจังอะไรมากในบริบทตรงนี้ของบางคู่กรณีตรงนี้นะคะ อืม หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกพลังงานแบบมีความเจ้าชู้อยู่นิดนึงอยู่ตรงนี้พอสมควรด้วย แถมอยู่ตรงไม่พลังงานของไพ่บางอย่างตรงนี้ทีนี้พลังงานนี้มี energy สิบไม้เท้าค่ะ มันเป็นรักที่ต้องบอกว่า อืมทรหดหรือ เอ่อแบกในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นภาวะสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวในชีวิตของตัวคุณ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความสัมพันธ์บ่วงเข้ามา หรือเป็นในเรื่องของปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าบางทีมันเป็นลักษณะที่จะต้องแบบเอ่ออดทนในความรัก แล้วก็เหมือนคล้าย ๆ กับฝ่าฟันหรือใช้ช่วงเวลาตรงนี้เพื่อแบบว่าเอ่อ ผ่านอะไรบางอย่างที่ยากๆตรงนี้ไป เพราะว่ามันมีพลังงานของ energy ของบางท่านตรงนี้ที่มีพลังงานของความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างที่จะมีการรอคอย แล้วก็มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีลักษณะของอุปสรรค ในลักษณะที่เป็นพวกแบบทางไกลอยู่ตรงนี้ได้ด้วย อืมอันนี้พลังงานนี้มี energy นี้นะคะ ใบต่อมา มีไพ่ The Emperor ไพ่นี้คือพลังงานชาวเมษ เป็นพลังงานของ energy ที่เป็นเมถุนดิวกับเมษธาตุไฟได้ด้วย อย่างที่เกิดมาเพราะไพ่มีคิงถือไม้เท้า ทีนี้พลังงานตรงนี้เป็น energy ของคนที่สามารถอย่างเช่น เมถุนเกี่ยวกับต่างชาติ หรือบางคนเมถุนเกี่ยวกับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ที่ทำงานต่างประเทศเพราะไพ่นี้เป็นไพ่เด่นงานด้วยนะคะ เป็นไพ่เด่นงานด้วย หรืออีกอันหนึ่งอาจจะเป็นพลังงานของ energy เมถุนบางท่านตรงนี้ ที่พลังงานในช่วงคลิปนี้ พลังงาน energy ในเรื่องงานจะต้องมาเด่นด้วยเช่นเดียวกัน อืม ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy ไพ่ใหญ่ตรงนี้เป็น The Star ค่ะ The Star เกี่ยวข้องกับกลุ่ม แล้วก็เป็นพลังงานของการเยียวยา สิ่งที่สิ่งที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไพ่นี้มันเป็นพลังงานอิทธิพลที่ดีนะ แต่ว่ามันจะเกิดช้าค่ะ มันจะมีความหวังดีๆอะไรบางอย่างที่แบบว่า ฝันบางอย่าง หรือเขาเรียกว่า dream come true แต่ว่าใช้เวลาแล้วช้า อืมเพราะด้วยอิทธิพลไพ่ใหญ่ แล้วก็มันยังยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่า คือต้องบอกว่ามันยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่แบบผลักดันในลักษณะที่แบบว่า เกิดขึ้นได้ในทันทีอะไรแบบนี้ อืม มันเป็นอิทธิพลพลังงานรวม อืม มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าเป็น energy แบบโดยเฉพาะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใบแรกและไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใบสุดท้ายด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ไพ่มีพลังงาน energy ต่อมา มีไพ่ High Priestess ต้องบอกว่าคือพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็น energy ที่เอ่อ มันจะมีของสถานการณ์ความสัมพันธ์ของบางคู่ที่แบบว่า คุณจะรู้สึกลึกซึ้งกับใครหรือ addict กับใครมากๆ หรือจะมีใครตรงนี้ที่รู้สึกว่าอย่างเช่นแบบว่าเออเป็นแบบความรู้สึกแบบ connect อะไรบางอย่าง หรือมีพลังงานที่มีความเกี่ยวข้องกันมาที่แบบค่อนข้างมาในระยะยาวพอสมควรเหมือนกันสำหรับบางคนตรงนี้ อืม แล้วก็พลังงานนี้ใครจะบอกอีกนิดนึงว่า ถ้าเป็นผู้หญิงในคลิปนี้ของเมถุน ความรักคุณจะใช้เวลาค่ะ หรือช้า ก็คือแบบเอ่ออายุก็คือเลยเลยเลขสามเลยเลขสี่ขึ้นมาได้สำหรับบางท่านตรงนี้เพราะไพ่ในคลิปเนี้ยมันเป็นพลังงานที่เป็นไพ่คิงแล้วก็พวกไพ่พลังงานมี energy แบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคือ energy ตรงนี้ไม่มีพลังงานพวก energy แบบแบบว่าวัยในลักษณะที่แบบว่าเหมือนแบบไพ่คลิปนี้ไข่จะขอเน้นเมถุนที่ไม่ใช่เมถุนวัยแบบเด็กหรือไม่ได้ไม่ใช่วัยที่เป็นสามสิบต่ำลงมานะคะอืม พลังงานต่อมาเดี๋ยวดูนะพลังงานไพ่เนี้ยมันมี energy เลขสิบมาก่อนหน้านี้เป็นสิบไม้เท้าใช่ปะไพ่มันมีพลังงานนี้ต่อมาด้วยอืมสิบดาบ คือต้องบอกว่าคือสิบดาบตรงนี้มันอาจจะส่งผลในลักษณะของ energy ของบางคนที่มีพลังงานที่แบบมีอดีตมาได้แต่ตรงนี้คือไพ่เนี้ยมันจะเป็นพลังงานที่มันยังมีผลในพลังงาน energy ในช่วงใกล้ๆของคลิปนี้อยู่ก็คือว่า มันเป็นเมถุนบางท่านตรงนี้ที่แบบบางทีความรักมันมีอุปสรรคมากๆหรือมันมีความแบบบางทีมีความรู้สึกที่ยังแบบมีความผิดหวังกับอะไรบางอย่าง อืม มันมีความผิดหวังกับอะไรบางอย่างกับเหตุการณ์บางอย่างกับใครบางคนอยู่ตรงนี้เพราะด้วยความที่ว่าไพ่สิบดาบตรงนี้เป็น energy ที่เอ่อ ต้องให้ระวังนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญระวังในเรื่องของ trust issue ด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะสำหรับบางท่านนะไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ว่าไพ่ในกองพลังงานของไพ่นางฟ้ามันมีไพ่ codependence ไพ่ addiction ไพ่ deception ใช่ปะไพ่ deception คือพลังงานต้องบอกว่ามันมีไพ่รวมในวันนี้มีไพ่สิบดาบมากับสิบไม้เท้า พวกสิบดาบเป็นพลังงานที่ก็เป็นอีก energy หนึ่งเลยที่ไม่ไม่โอเคไม่ว่าจะเป็นเมถุนบางท่านตรงนี้สามารถมีโอกาสในเรื่องของความรักที่แบบว่าระวังในเรื่องของความรักที่มันไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมาความรักที่แบบบางทีมีอะไรบางอย่างลักษณะแบบซ่อนเร้นมีอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของความเสียใจ หนักๆหรือผิดหวังอะไรแบบหนักๆหรือมีในเรื่องของอุปสรรคแรงๆก็ให้ระวังในเรื่องแบบนี้ด้วยพลังงาน energy ตรงนี้มีแปดไม้เท้าอ่ะแปดโทษแปดถ้วยค่ะคือแปดถ้วยตรงนี้ก็คือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่มีการแบบว่ามีสถานการณ์อย่างเช่นเป็นเมถุนที่ดีกว่าใครแล้วมีการที่แบบเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตอะผลักดันให้คนทั้งคู่ตรงนี้ออกไปไกลกันหรืออยู่กันคนละที่นั่นเอง ด้วยอิทธิพลนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยปัจจัยอะไรก็ตามแต่ถ้ามันจะมีบางคนตรงนี้ที่มีการแบบว่าอย่างเช่นคุณกับคนคนที่คุณเกี่ยวข้องหรือคนที่คุณแคร์คนที่คุณรักคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์อะไม่ว่าจะเป็นสัมพันธ์ในระดับไหนก็ตาม มันจะมีบางท่านตรงนี้ที่แบบว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ผลักดันคน คนเหล่านี้ออกไปจากกันด้วยปัจจัยหลายอย่างเช่นในเรื่องงานก็ได้อาจจะมีในเรื่องของงานหรือเรื่องของปัจจัยอื่นๆในเรื่องของปัจจัย energy ชีวิตด้านอื่นๆที่ไม่ใช่ความรักมันมีผลและทำให้มีเหตุการณ์อย่างที่มีการแยกออกจากกันอยู่ตรงนี้ นะคะอ่ะทีนี้มาดูพลังงานไพ่ที่ไข่แบบว่ามีแถมให้ตรงนี้หน่อย ไข่มีไพ่แถมให้ของไพ่ปิดท้ายตรงนี้นะคะก็เป็นไพ่นี้ มาดูพลังงานตรงนี้หน่อยสิ Hidden Truth นะ Hidden Truth ตรงนี้ของคลิปนี้ของเมถุน มีพลังงานอะไรบ้างขอดูพลังงานหน่อย พลิกตัวขั้นเทพ มีคนมีคนพลังงานตรงนี้แบบ เออโทษมีคนแบบว่าพลิกตัวขั้นเทพมากๆตรงนี้นะคะ <laughs> ต้องคอยนั่งเฝ้าตลอดเวลาเลยเผลอไม่ได้เลยคนนี้ พลิกตัว อ่าโอเค พลังงานตรงนี้มาดูหน่อย ขอให้ชาวเมถุนตรงนี้นะคะ คุณนึกถึงคนที่คุณอยู่ในใจ นึกถึงคนที่คุณเกี่ยวข้อง นึกนึกถึงคนที่แบบคบหาหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ relationship อะไรก็ตามแต่ ขอดูหน่อยสิว่าเขามี hidden truth อะไรซ่อนพวกคุณอยู่ hidden hidden truth ของคนเหล่านั้นของชาวเมถุนเขามีอะไรซ่อนพวกคุณอยู่ hidden truth ที่คนเหล่านั้นซ่อนจากพวกคุณนะคะ ชาวเมถุนเขามีพลังงานอะไรตรงนี้ซ่อน ความจริงซ่อนอยู่ตรงนี้จากพวกคุณมีพลังงานอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้บ้าง ว้าว พลังงานดีจังเลย พลังงานมี energy นี้เพราะด้วยความที่ว่าไพ่มันมีพลังงานของคนที่มีการรอคอยกันไง อืม คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่าไพ่พลังงาน energy แบบว่าจะมีลบๆ แล้วพลังงานจะเป็นลบไปทุกพลังงานเสมอไป เพราะด้วยความที่ว่าไพ่พลังงานมันเป็นรวม แล้วมันมีคนที่มีความสัมพันธ์หลายกรณีมากๆของเมถุนในคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้มี energy I look for you everywhere ไพ่คุณมีสามไม้เท้า ไพ่คุณมีพลังงาน energy ที่เป็นลักษณะของพวกแปดถ้วย ซึ่งพลังงาน energy แปดถ้วยต้องบอกว่าเป็น energy ที่จริง ๆ แล้วลึกๆอ่ะ มันมีความอาลัยอาวรณ์หรือความแบบเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าถวิลหาสูงพอสมควรอยู่ตรงนี้สำหรับบางคู่ แล้วก็เป็นไพ่ของการ looking หรือว่า keep waiting เพราะฉะนั้นคือมันมีพลังงานของคนตรงนี้ที่แบบว่า I look for you everywhere นั่นหมายถึงว่าฉันมองหาคุณในทุกๆที่เลย ในทุกๆที่ตรงนี้ที่ฉันได้อยู่ที่ฉันได้ไป ฉันฉันมองหาคุณไม่ว่าไม่ว่าบางทีจะรู้ว่าแบบว่า เออ อาจจะไม่ได้เจอกับตรงสถานที่ตรงนี้หรืออาจจะไม่ได้เจอในในเวลานี้อะไรแบบนี้ก็ตามนะคะ มันจะมีบางคนที่แบบมีพลังงานนี้ทีนี้ไพ่นี้มี energy นี้ด้วยค่ะ I can't stop thinking about you อืม อ่ะ ก็มีความที่มีความนึกถึง หยุดนึกถึง หยุดคิดถึงกันไม่ได้ หยุดที่จะคิดถึงเกี่ยวกับคุณไม่ได้ เพราะมันมีความ addict อยู่ตรงนี้สูงมาก แล้วมันก็มีความถวิลหาตรงนี้อย่างที่ไพ่เกริ่นมา หรือเป็นไพ่การรอคอยด้วยอยู่ตรงนี้ อ่า พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วยค่ะ Finding out the truth crushing me นะคะเอ่อคือต้องบอกว่า energy นี้มันจะมีพลังงานลักษณะที่ว่า ไพ่มันมีพลังงาน energy ลักษณะอ่า deception ซึ่งมันเป็นพลังงาน energy hidden เนี่ยไพ่พลังงาน deception มันเป็นไพ่ hidden โดยตรง หรือเป็นพลังงานของ energy ของการที่แบบว่าซ่อนอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นคือมันจะมีใครบางคนตรงนี้ที่ได้มีเหตุการณ์บางอย่างหรือได้มีเรื่องราวบางอย่างที่แบบว่าได้ทำให้รู้สึกว่าเออ ดึงดูดใจหรือว่าระทึกใจหรือว่ารู้สึกสนุกสนานในเรื่องของพลังงานที่แบบว่าอย่างเช่นได้ลุ้นได้ค้นหาได้พยายามแบบว่าสืบเสาะได้ค้นหาในเรื่องของความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ อืม มันมีพลังงานลักษณะนี้ นะโอเคเอาพลังงานมาให้เรียบร้อยแล้วของคลิปนี้ของเมถุนนะคะก็มารับพลังงานบวกกันเยอะๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไข่จะเอาพลังงาน energy เอ่อรวมมาให้ที่เป็นพวกแรนดอมต่างๆรอจบสิบสองราศีก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานบวกกันแล้วก็มาติดตามกันเยอะๆนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ได้ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะทุกคนก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะวันนี้ไปก่อนมีคนดุกดิกมาก มีคนดุกดิกมากตลอดเวลา อืม ต้องไปจัดการหน่อยแล้ว ทุกคน ไปก่อนนะครับ เอเดนสวัสดีครับสิลูกสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ